รณรงค์บ้านปลอดบุหรี่จากสสส.
You gotta get up, stand up, Fort Knox 5.
We the ones who rock on the rhythm.
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ Teen News
Weekend
กิฟพิมพ์สดาที่พามณีกุลค่ะ
เบลจุฑาลักษณ์จันวิชัยค่ะ
ค่ะพบกับเราอีกเช่นเคยค่ะ กับสองสาวสวยค่ะ ที่จะมาพร้อมกับสาระความรู้นะคะ ยามใกล้ๆเที่ยงนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็ความร่มรื่นของธรรมชาติตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่ the blooms นะคะ orchid park ราชบุรีนั่นเองค่ะ
ถูกใจแน่ๆค่ะสำหรับวัย teen นะคะหนุ่มๆสาวๆนะคะ
ค่ะ
ที่ชอบความสวยงามของดอกกล้วยไม้ค่ะ
ถูกต้อง
ที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรนั้น เราไปชมไฮไลท์กันค่ะ
ไปเลยค่ะ
You gotta get up, stand up, Fort Knox 5.
We the ones who rock on the rhythm, on the rhythm.
Get up, stand up.
Next man.
You gotta get up, stand up. It's Ash reporting live.
The phrase I blaze will burn for days.
Get up, stand up.
We do work, we got tracks to tap that right exact.
Universal salutations of peace transmit out from me to you. It's Ash reporting live with none other than Fort Knox 5. And how do you do?
ค่ะตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ
ค่ะ
ดูร่มรื่น
แล้วก็สวยงามมากดอกไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ
นะ ใช่ ใช่เข้ามาแล้วสีสันเตะตามากๆนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปชม
ค่ะ อืม
นะคะ กล้วยไม้นานาพันธุ์ของที่นี่
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปศึกษาหาความรู้กันก่อน
อืม
ว่าดอกกล้วยไม้เนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างแล้วตอนนี้ที่เนี่ยกล้วยไม้อะไรที่กำลังบานและให้เราเนี่ยได้มาเซลฟี่ได้มาชมกัน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
นะคะสำหรับวันนี้พี่กิฟมีผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ
ค่ะ
ที่เขาจะมาให้ความรู้นั่นนะคะก็คือพี่วิทยานะคะพี่วิทยาเนี่ยท่านเป็นเจ้าของนะคะ อุทยานดอกกล้วยไม้นี้
ค่ะ
นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปหาพี่วิทยาก่อนดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้มาอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีของเราแล้วค่ะ พี่วิทยานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคำแรกก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ระหว่างดอกไม้ข้างหลังกับหนูสองคนใครสวยกัน
ตอบยากมากเลยทีแรกก็คิดว่าดอกไม้ของเราสวยแล้วนะตอนนี้เริ่มจะหมองๆไปนิดๆเลยครับ
นะคะ อ่ะเข้าเรื่องของดอกกล้วยไม้ของเรานะ
ครับ
ค่ะ
คะ ในอุทยานแห่งนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดอกกล้วยไม้ทั้งหมดไหมคะ
เป็นดอกกล้วยไม้แล้วก็จะมีดอกไม้อย่างประเภทอื่นนะเป็นไม้ที่เราจัดโชว์
อืม
หลากหลายครับหลากหลาย
หลากหลาย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วความเป็นมาของที่นี่นี่ยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ครับเกิดจากไอเดียที่ว่าเราสะสมกล้วยไม้เอาไว้เยอะมากๆเลยนะครับเราเป็นผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้รายแรกๆของประเทศ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในย้อนไปหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
พอเราสะสมกล้วยไม้เอาไว้เยอะเนี่ย เราก็อยากให้กล้วยไม้สวยๆเนี่ยออกสู่สายตาประชาชนยังมีคนจำนวนอีกเยอะเลยที่อยากจะรอชมความงามของกล้วยไม้ นี้พอได้ concept ตรงนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะหนีความเป็น สวนกล้วยไม้ใต้ซาแลนนะครับเราก็เลยปลูกเป็นอุทยานพวกนี้นะมีไม้ใหญ่ที่สำคัญหลากหลายเลยมีพยุงพยอมมหาดกันเกลา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็มีกล้วยไม้สวยๆเนี่ยเกาะติดอยู่ตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลาผู้ชมที่เข้ามาเดินดูในนี้ก็จะได้ความสะดวกสบายของการเดินชม
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับธรรมชาติที่งดงามมีกล้วยไม้เกาะติดอยู่นะครับทุกอย่างจะเหมือนกับเราไปเดินป่าแต่เป็นป่าที่สวยงาม
อ
อ
ครับ
ื
ืม
มจำลองป่า
อาใช่แล้วค่ะ
ครับ
นะ
สวยงามมากจริงๆเลย
ใช่แล้วดอกกล้วยไม้ในนี้อะค่ะ
ครับ
แบบตอนเนี้ยมีอะไรที่แบบกำลังออกดอกแล้วรอให้เราได้เข้าไปถ่ายรูปหรือว่าเข้าไปเซลฟีกันบ้างไหมคะ
ครับผมจริงๆแล้ว The Blooms มาจากคำที่ว่า ดอกไม้ที่เบ่งบานเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มา
ค่ะ
The Bloom Orchid Park เนี่ยจะได้เห็นดอกกล้วยไม้ที่เบ่งบานสวยงามตลอดทั้งปีนะที่ราชบุรีแห่งนี้นะครับแต่ว่าณขณะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่ นี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กล้วยไม้ที่เรารอคอยทั้งปีก็คือกล้วยไม้ช้าง
อืม
นะครับกำลังบานกระหึ่มที่ The Bloom Orchid Park แห่งนี้นะครับ
กล้วยไม้ช้าง
อยากจะรู้แล้วค่ะว่าสวยงามแค่ไหนสำหรับกล้วยไม้ช้างค่ะ
ครับผม
ใช่
ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องให้พี่วิทยาเนี่ยเป็นไกด์พาเราไปหากล้วยไม้ช้างกันหน่อยดีกว่า
ยินดีครับเดี๋ยวไปด้วย
อืม
นะคะไปค่ะ
กันเลย ครับผมเชิญครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
พวกเนี้ยล้อมเข้าปลูกหมดไม้ต้นไม้ใหญ่ในเนี้ยทุกต้นคือต้นไม้ที่เราล้อมเข้ามาหมดเลย
อืม
นะครับ
ปลูกเองไหมคะหรือว่าแบบไปซื้อมาแล้วก็มาลงดินใหม่
ต้องไปหาซื้
หาซื้อมาด้วยส่วนหนึ่ง
อมาว่าเรา ใช่แล้วเราอยากต้นไหนเราอยากได้ต้นไหนเนี่ยเราก็ทำแปลนเอาไว้หลังจากเราวาง landscape แล้วเราก็ทำแปลนไว้ว่ามุมนี้เราอยากได้อะไรเพราะอะไรมันเกี่ยวพันถึงว่าการให้แสง
อ๋
อื
ณตรงเนี้ย
อ
ม
จริงๆแล้วเนี่ยคนผู้ดูเนี่ยอยากจะเดินในสภาพที่ร่ม
อืม
แต่
ค่ะ
ใช่
กล้วยไม้อยากได้แดดเพราะฉะนั้น
อา
อา
เราจะพยายามจะปรับสภาพตรงนี้ให้ได้ให้หมดเลยแต่ผลที่สุดพอออกมาสภาพนี้คือคนเดิน happy แล้วขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เห็นไหมนั่นถึงว่า
ไม่ร้อน
ถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงช่วงแดดเนี่ยไม่ร้อนจัด
ใช่ ก็ไม่ร้อน
มันมีความรู้สึกว่าอะไรมันเป็นความมันเป็นสิ่งผสมกันระหว่างเมืองกับป่า
อืม
ใช่ไหมเพราะกล้วยไม้มีทั้งกล้วยไม้ป่าที่คนหลงใหลคนชอบแล้วก็บวกกับสีสันของกล้วยไม้เมืองคือกล้วยไม้พันธุ์ลูกผสมที่คนเอา
ค่ะ ใช่ๆ
มาผสมพันธุ์เพื่อจะให้เลี้ยงได้ตามบ้าน
อืม
เวลาเราพูดคุยถึงกล้วยไม้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นการสองอย่างสอง feel มาผสมกันระหว่างความเป็นป่ากับความเป็นเมืองอีกเหมือนกัน
วัยรุ่นนี้เริ่มมีเข้ามาแบบว่าปลูกกันบ้างหรือยังคะช่วงนี้วัยรุ่น
เยอะนะอย่างจริงๆแขกที่เข้ามาเนี่ยมาขอซื้อพอมานี้เนี่ยขอซื้อกล้วยไม้ช้างมาถามมาเลี้ยงยากไหมบอกโอ้น้องไม่ยากเลย ซื้อคนละต้นสองต้นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสื่อของกันอย่างที่บอกเฮ้ยถ้าเลี้ยงได้นี่นะปีหน้าเขาจะออกดอกแบบนี้เลยเขาก็
อืม เฝ้ารอ
เฝ้ารอเป็นเรื่องของการเฝ้ารอพวกนั้นใช่
รอคอย
กล้วยไม้ช้างเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นราชาของกล้วยไม้เลยไหม
ใช่กล้วยไม้ช้างถือว่าเป็นราชาของกล้วยไม้ที่ออกดอกปีละครั้งแล้วก็คนรอคอย
แล้วอย่างนี้นี่คือแบบว่าออกดอกมานี่คือเต็มที่ยังคะหรือว่า
เต็มที่แล้วณช่วงเวลาเนี้ยเต็มที่แล้ว
อันนี้คือเต็มที่แล้วคือเขาก็จะได้ประมาณพวงขนาดนี้
ครับ เออใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อ๋อ
อย่างปีที่แล้วกล้วยไม้ช้างชุดนี้จะได้ช่อยาวมากกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าอากาศเย็น
ดี
อากาศเย็นค่อนข้างจะนานปีนี้อากาศแบบนี้
ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นลงลงพอขึ้นลงลงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้ช่อที่ยาวเต็มที่ เท่าที่ควรจะเป็นแต่ถือว่า
อื
อ๋อ
ม
กล้วยไม้ช้างที่นี่ถือว่าเป็นกล้วยไม้พันธุ์ดีที่ยาวกว่าที่อื่นแล้วตอนนี้ในท้องตลาดที่ซื้อขายกันเนี่ยกล้วยไม้ช้างเราค่อนข้างสมบูรณ์มาก
ค่ะแล้วก็มาถึงเห็นสีเหลืองๆดูน่ารัก
ครับ
นะคะ
ตรงนี้คือออนซิเดียมนะหรือบางครั้งเราเรียกว่าตุ๊กตาเต้นระบำ
ค่ะ เพราะ
ตุ๊กตาเต้นระบำ
เพราะว่า ถ้าสังเกตดีตรงกลีบดอกเขาเห็นไหมฮะจะเหมือนกับนางระบำ
อ่
นะฮะ
อ๋อเป็น
า
มีใส่
กระโปร
เป็นกระโปร
กระโปรงสวยๆ
ง
ง
ใช่
อ๋อรูปร่างเขาคล้ายๆ
โอ้โอ้
ครับ
เต้นระบำจริงๆนะ
โอ้ใช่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 เป็น
ครับก็มีการ
เออ
กระโปรงยาวๆแล้วเขาก็แบบว่าเอามือเอาแขนออก
น่ารักอ่ะ อ่าใช่ค่ะ
ใช่ป่ะแล้วตรงนี้เหมือนเป็นมงกุฎ
แล้วข้างบนก็เป็น ถูกต้องเป็นมงกุฎที่
ใช่ไหม
ครับ
สวยงามมากเลย
ใช่
คุยนี่เขาเต้นกันหลายคนนะ
ใช่อุ้ยออกทั้งต้นเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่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 
สวยมาก
Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะแล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังเราค่ะเขาจะเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
King of Orchid เลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ
ก็คือจะเป็นราชาของกล้วยไม้ค่ะนั่นก็คือกล้วยไม้ช้างนั่นเอง
ถูกต้อง ใช
ซึ่งที่นี่เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ช้างของที่นี่ค่ะ
่ ถูกต้องแล้ว ค่ะก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูเนี่ยบางช่อเนี่ยก็กำลังออกดอกอีก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะบางช่อนี่ก็ออกดอกเต็มที่แล้วนะคะทำให้เรารู้สึกได้ถึงว่า
อืม
สวยงาม
ค่ะ
น่ามาถ่ายรูปจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาหยุดกันเรื่องของดอกกล้วยไม้กันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าข่าวกันสักนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
นะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่คริสจะเล่าให้ฟัง
อืม
นะคะเป็นการทำเคสโทรศัพท์มือถือ
ต้องเป็น สิ่งที่เราคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นเองแน่ๆเลยใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้เคสโทรศัพท์มือถืออะค่ะเราเห็นตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่อนืข้างที่จะแพง
อ ม ใช่
แล้วก็ดูไปดูมาแล้วก็ซ้ำอะบางทีแบบเดินไปอีกร้านนึงก็ซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทำเคสโทรศัพท์มือถือโดยที่เป็นของเราเอง
ค่ะ อืม
และ บอกได้เลยว่าประหยัดงบประมาณมากๆ เพราะว่า
อยากจะรู้แล้วว่าเป็นแบบไหน
อยากรู้ใช่ไหมเพราะว่านี้ค่ะทำมาจากลูกโป่ง
อืม ลูกโป่งนะคะที่เราเป่าตามงานปาร์ตี้
ใช่ใช่ก็คือลูกโป่งอะไรนะทีแรกเคยมาบิดบิดบิดเป็นตัวแต่คราวนี้เป็นเคสโทรศัพท์ได้ด้วย
อืม แล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ
ก็ไปดูสิคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็แค่มีลูกโป่งลายสวยๆที่เราชอบ ลมปอดที่พร้อมเป่า แล้วก็โทรศัพท์คู่ใจที่อยากจะเปลี่ยนเคสใหม่ๆ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เป่าลูกโป่งรอไว้ โดยใช้นิ้วปิดช่องลมที่เป่าไว้เพื่อป้องกันลมออก จากนั้นก็เล็งลายที่ต้องการให้อยู่ตรงกลางเข้าไว้ค่ะ ต้องเล็งดีๆนะคะ ไม่งั้นคงต้องรื้อทำใหม่ ลายไม่ตรงก็ไม่สวยนะจะบอกให้ เสร็จแล้วก็ให้นำโทรศัพท์วางลงบนลูกโป่ง แล้วค่อยๆกดลงช้าๆ พร้อมๆกับปล่อยลมออกจากลูกโป่งทีละน้อย ถึงตรงนี้แล้วต้องใจเย็นๆ ทำอย่างเบามือนะคะ จนสุดท้ายกดให้แน่นแล้วก็แนบขึ้น จนสุด ลูกโป่งก็จะค่อยๆหุ้มโทรศัพท์จนเข้ารูป กลายเป็นเคสโทรศัพท์เก๋ๆไม่ซ้ำใครได้ทันที แต่ถ้าถามถึงการใช้งานแล้วก็คงอาจจะไม่สะดวกสักทีเดียว เพราะว่าไม่สามารถเสียบที่ชาร์จแบตหรือว่าเสียบหูฟังได้ แต่จะเหมาะกับคนที่ขี้เบื่อเคสโทรศัพท์แบบเดิมๆ อยากเปลี่ยนลายใหม่ๆ โดยใช้ต้นทุนเพียงไม่กี่สตางค์เท่านั้นค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่กับอีกหนึ่งที่ที่เรียกได้ว่าร่มเย็นและสวยงาม
ค่ะ
ด้านหลังมีลูกด้วยหนูเก็บกินได้ไหม
อ๋อได้ด้านหลังของเราคือต้นมะตาด
มะตาด
มะตาด
มะตาดฮะถือเป็นไม้ต้นไม้พื้นเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของราชบุรีเพชรบุรีย่านตรงนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
อืม
นอกจากต้นสวยใบสวยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลของเขาเนี่ย
ค่ะ
ยังใช้รับประทานได้เอาไปทำแกงส้ม
โอ้แล้วถ้ากินแบบ
เป็นลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยปอกกิน
สดๆเลย รสชาติจะเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่เคยเลยแต่รู้ว่าแกงส้มอร่อยแน่ ครับ
แสดงว่าคือยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ทานกันเป็นผลแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อตอนแรกกะว่าจะสอยซะหน่อย
อ๋อ
อือฮึ
นิดนึง
ครับ
ขอสักนิดนึงแล้ว
อือฮึ
เออ
อันนี้เขาจะทานได้เมื่อไหร่อะคะ
ตอนลูกเขายังเขียวๆอยู่ฮะลูกค่อนข้างจะดิบทานดิบทานดิบแต่ว่าอย่าลืมต้องนี่คือการแกงส้มนะ
อืม
อ่าฮะ
ยังไม่มีใครเอามาทานสดกัน
ยังไม่เคยเลย
อืม
ยังฮะ
ที่นี่ยังไม่มีใครได้เคยรับประทานเลยว่าอย่างนั้น
ครับผมใช่
อ่า
ถ้าเกิดว่าพร้อมรับประทานเมื่อไหร่เรียกหนูมาอีกนะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันอีกทีว่าเวลาแบบทานได้เป็นผลจะเป็นยังไง
ได้ได้ครับผม
ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่เดินมาตรงนี้แล้วเนี่ยสังเกตได้เลยว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะมีชื่อบอกเอาไว้ว่าแต่ละต้นเนี่ยเป็นชื่ออะไร
อืมแล้วก็มีชื่อทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้อีกที่หนึ่งด้วย
ถูก ใช่
นอกจากจะร่มรื่นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงเรื่องการเรียนรู้เหมือนกันวันนี้เบลเอามาฝากค่ะก็คือเป็นตำราอาเซียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระแสอาเซียนใกล้เข้ามาทุกที่ทุกทีแล้ว
อืม ใช่ใช่
มีตำราออกมาหนังสือนะคะเยอะแยะมากมายให้วัยรุ่นได้เลือกดูกัน
อืม
แต่ว่าตำราอันเนี้ยจะเป็นอย่างไรแล้วความน่าสนใจของอาเซียนอันเนี้ย จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า
ไปค่ะ
ปัจจุบันร้านหนังสือทั่วไปถ้าจะให้อินเทรนด์ร่วมสมัย ต้องมีมุมสำหรับหนังสือหรือตำราอาเซียน ที่สำนักพิมพ์น้อยใหญ่พิมพ์จำหน่าย ขายดีมีมากมายหลายแบบ ใครอยากรู้เรื่องอะไรประเทศไหนในอาเซียน หนังสือร้อยเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศนั้นๆ มีคำตอบให้ ไปเที่ยวลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม จะถามไถ่หรือใช้คำทักทายยังไง หนังสือเก่งภาษาอาเซียนเล่มนี้ ช่วยได้ ใครเป็นใครสำคัญอย่างไรในแต่ละชาติ มีทั้งภาพจริงภาพวาดอธิบายไว้ในหนังสือเราคืออาเซียน และอีกหลายเล่มที่วางอยู่เต็มแผงหนังสือให้ซื้อไปอ่าน หรือจะเพิ่มทักษะความรู้แบบสนุกสนาน เกมหรรษาอาเซียนก็มีไว้เป็นทางเลือก ทุกอย่างสนุก เข้าใจง่ายและใกล้ตัว
ในหนังสือเหล่านี้มันจะมีภาษาที่หนึ่งต้องกระชับแล้วก็ง่ายแล้วก็เป็นภาษาแบบเด็กๆสองรูปร่างหน้าตาของหนังสือก็เด็กก็ต้องดูแล้วเหมือนกับเขาดูการ์ตูนนะฮะเขาดูการ์ตูนแต่การจัดวางภาษาที่ใช้ตำแหน่งที่วางอันนี้เราซีเรียสนะว่าทำยังไงเด็กจะเข้าใจทุกอย่างให้เป็นภาพและปัญหาหรือประเด็นหลักก็คือทำยังไงหนังสือชุดนี้มันจะแพร่กระจายเข้าไป ในวงกว้างนะฮะ
การแพร่กระจายของหนังสืออาจจะไม่ง่ายเหมือนสื่ออื่น แต่ถ้าผลิตมาแล้วถูกใจผู้อ่าน ไม่ว่าอยู่ไหนหรือในชั้นเรียน การจะให้ผู้อ่านเข้าถึงจึงไม่ใช่เรื่องยากเสมอไป บางทีความสุขจากการอ่านและความรู้เรื่องประเทศเพื่อนบ้าน ก็หาง่ายอยู่ใกล้ตัว
เวลาเรียนอาเซียนเราสามารถเรียนโดยไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้ครับ คือเราสามารถเที่ยวโดยการเรียนได้ครับ
ทำอย่างไรที่จะปลูกฝังให้คนไทยเกิดความเข้าใจอันดี และมีความรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งกำลังจะอยู่ร่วมกันเป็นประชาคม คำตอบอยู่ที่สถาบันการศึกษาเป็นหลัก แทบจะถือเป็นภาคบังคับที่โรงเรียนทุกแห่งต้องสอนเรื่องอาเซียน รวมถึงโรงเรียนจารุวัฒนานุกูล ย่านบางขุนเทียน
มิงกะลาบา กามุสตาโปคโย
Selamat datang
นี่คือห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 4 ของโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลค่ะ และเป็นคาบสังคมศึกษา ซึ่งมีการสอนเกี่ยวกับอาเซียน เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเยาวชนสำหรับการรวมตัวของประชาคมอาเซียนในปี 2558 ค่ะ
คำทักทายด้วยภาษาเพื่อนบ้าน และความรู้พื้นฐานทั่วไป ส่วนใหญ่ได้จากหนังสือที่ครูใช้เป็นสื่อในการสอน การเพิ่มทักษะด้านภาษาอาเซียน เรียนรู้เรื่องประเทศเพื่อนบ้าน กลายเป็นกระแสใหม่ที่คนไทยต้องตาม เพราะความรู้คือคู่มือของการอยู่ร่วมกัน สิริสาประชุมญาติสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน